สวัสดีครับทุกๆท่านก็มาเจอกันในตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวอย่างสบายๆทำไปชิวๆนะครับ ทุกๆท่านครับครับผมครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ ผมเหงาๆนะครับ ที่จริงตัวนี้เป็นวิดีโอที่ไม่ได้ถ่ายในห้องนะครับ เป็นการที่มีผมกับกล้องนะครับอ่าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จับกันมาเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าตัวไหนพูดไม่เคลียร์ตัวไหนพูดไม่ชัดนะครับ ผมไม่ได้สอนสดนะครับ คืออัดวิดีโอลง YouTube อย่างเดียว ก็เลยอยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยคอมเมนต์นะครับกันหน่อยว่าไอ้ตัวนี้ไม่เคลียร์นะ ตัวนี้ไม่ชัดนะ ตัวหนังสือไม่สวย ผมจะได้กลับมาแก้ไขนะครับ เนื่องจากก็ผมเนี่ย นะครับก็ เรียนอีกสักพักเนี่ยก็ต้องเข้าไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ มันก็จะดีสำหรับผมสำหรับการฝึกสอนด้วยเนาะดังนั้นก็พยายามก็ทุกท่านก็พยายามบอกผมหน่อยนะครับ บอกผมหน่อยนะดังนั้นครับทุกท่านครับมาดูกันมาดูกันไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นเคส สองร้อย กิโลกรัมครับเป็นเคสนะครับ สองร้อย กิโลกรัมของเราเนี่ยถูกเหนี่ยวรั้งไว้ด้วยแรงครับถูกเหนี่ยวรั้งไว้ด้วยแรงอ่าแต่ละ rope เนี่ยสามารถรับแรงได้มากสุดคือ สิบ กิโลนิวตัน สิบ กิโลนิวตัน อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันต้องเช็คก่อนว่าเชือกแต่ละเส้นนี่ไม่ขาด เชือกแต่ละเส้นนี่ไม่ขาดอ่าถ้าแรงมันออกมามีค่ามากกว่า สิบ กิโลนิวตันเนี่ยมันจะขาดนะครับ แต่ข้อนี้ไม่ขาดนะครับ ลองเช็คดูอ่าเดี๋ยวจะพาเช็คแล้วกันบางเส้นนะครับ if เอ บี ครับผม remain horizontal ถ้าไอตัว เอ บี เนี่ยอยู่ในแนวนะครับ อยู่ในแนว horizontal นะครับ หรือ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 ลักษณะแบบนี้ครับผม ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่า vertical นะครับ แนวดิ่ง horizontal แนวราบอ่าเส้นขอบฟ้านะครับ แนวเส้นขอบฟ้า determine the smallest horizontal บางทีแปลว่าเส้นขอบฟ้านะครับ บางคนงงนะครับผม determine smallest angle นะครับ theta ที่ที่ที่ เราสามารถนะครับ เราสามารถทำให้ได้เนี่ยก่อนที่เชือกจะขาด ให้หามุมเซตานั่นเองง่ายๆเลยนะครับ ให้หามุมเซตาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ และให้หา เอฟ บี ด้วย ให้หา เอฟ บี กับให้หามุมเซตา เอาละไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากทุกท่านครับ ก็เขียน free body diagram ก่อน เขียน free body diagram ก่อนนะครับอ่ามีอะไรบ้างที่กระทำกับจุดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวง A นะครับ เป็นวง A มีอะไรบ้างครับ มีแรงครับผม มีแรง เออ มีแรงน่ารักน่ารักแรงนึงนะครับ อ่า มีแรงที่กระทำออกมาเป็นแรง เอฟ บี นะครับ เป็นแรง เอฟ บี อยู่ในแนว horizontal ทุกท่านก็ถ้าทำบทสองมาอย่างเชี่ยวชาญแล้วเนี่ย บทสามนี่ที่อยู่ horizontal เนี่ย หรืออยู่ในแนวราบในแนวดิ่งโอ้ดีใจแล้วไม่ต้องแตกแรงนะครับผม และก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือแรงแรงนะครับ แรง เอฟ ซี แล้วกันนะครับ ให้เป็นแรง เอฟ ซี ทำมุมเซตาอ่า ดูนะ เส้นสองเส้นนี้ขนานกันนะครับ ตัวนี้เป็นมุมแย้ง ตัวนี้ก็เซตาเนาะ แล้วก็แรงอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังอยากรู้จักนะครับ ก็คือแรง แรง แรง แรงตัวข้างล่างครับ ก็คือ เอฟ ดี เอฟ ดี เอฟ ดี เนาะผมขออนุญาตใช้เป็นแรงที่พุ่งไปหาแต่ละตัวนะครับ จะไม่ได้เขียน A ซ้ำนะนะครับ การเขียนแรงเอาตัวไหนขึ้นก่อนตัวไหนอยู่ปลายเนี่ย แต่ละที่เนี่ยอาจจะใช้บางที่ก็ไม่ใช้นะครับ ก็พยายามดูนะครับในห้องด้วยว่าเป็นยังไง ไอตัว เอฟ ซี เนี่ยครับมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี มีค่าเท่ากับ เอ็ม จี เอ็ม จี ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ สองร้อย ครับ สองร้อยคูณกับ เก้าจุดแปดหนึ่ง คำถามคือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้มาคือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นิวตัน อ่า ถึง สิบ กิโลนิวตันไหมครับ ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง สิบ กิโลนิวตัน แสดงว่าเชือกเส้นนี้นะครับ ไม่ขาดนะครับ เชือกเส้นนี้ไม่ขาดเนาะ ดังนั้นครับทุกท่านครับ ตัวต่อมาที่เราควรรู้จักคือเราหามุมเซตาครับ หามุมเซตาว่ามุมเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ มุมเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็เริ่มเลย ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับศูนย์อ่ะจากสมดุลซิกมา F มีค่าเท่ากับศูนย์ก็เริ่มว่าเฮ้ยซิกมา เอฟ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ให้ฝั่งนี้เป็นบวกนะครับ ถ้าฝั่งนี้เป็นบวกก็จะกลายเป็นว่า ไอ เอฟ บี นะครับ เอฟ บี ลบนะครับ เอฟ ซี ใกล้มุมใช้ cos นะครับ ก็กลายเป็น เอฟ ซี cos เซตาคำตอบคำตอบจัดรูปสักเล็กน้อย เอฟ ซี เลยมีค่าเท่ากับ เอฟ บี ส่วน cos เซตาโอเค โอเคไหมคะ นี่เสยผมสักเล็กน้อยนะครับผม โอเค เก็บไว้ก่อนจ้ะ เก็บไว้ก่อนนะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่า โอเค เก็บไว้ครับ ไปดูตัวต่อมา ตัวต่อมาคือตัว เอฟ ซี ครับ อ่า ตัว F ตัวแนวแกน ตัวแนวแกน y ให้ทิศชี้ขึ้นเป็นบวก ซิกมา เอฟ วาย มีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ หลังจากนั้นก็บอกว่าไกลมุม ไกลมุมใช้ไซน์นะครับ ไกลมุมใช้ไซน์ก็กลายเป็น เอฟ ซี ไซน์เซตามีค่าเท่ากันกับอ่ะใส่ลบก็ได้ เป็นลบแล้วกันนะครับ ลบ เอฟ ดี ลบ เอฟ ดี อ่า ดังนั้นครับ ดังนั้นเราจะหามุมเซตาเนาะ สมการนี้มีค่าเท่ากันกับศูนย์ มุมเซตามีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ ครับทุกๆท่าน พอเราจะหาแรงนะครับ เอฟ ซี นะครับ แรง เอฟ ซี หรือแรงอะไรเนี่ย เราจะอาศัยครับ เขาให้หาจุดเซตาที่น้อยที่สุดก่อนเชือกจะขาด ทุกท่านครับ ไอตัว เอฟ ดี เนี่ยมันไม่ขาดแน่นอนนะ คิดออกมาได้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นิวตัน แสดงว่าตัวที่จะขาดได้เนี่ยก็มีแค่สองตัวเท่านั้น นั่นก็คือตัว ตัว เอฟ ซี ไม่ก็ตัว เอฟ บี จากความรู้เรื่องตรีโกณมิติครับ ไอตัว เอฟ ซี เนี่ยมากกว่าตัว เอฟ บี แน่ๆ เนื่องจากนะครับ เนื่องจาก เนื่องจาก ไอตัว เอฟ ซี มีค่ามากกว่าตัว เอฟ บี แน่ๆ เนื่องจากไอ้ค่า cos เซตาเนี่ย สมัยเราเรียนเนี่ยเรารู้ว่ามันมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากันกับหนึ่ง อ่า ค่าน้อยกว่าเท่ากันกับหนึ่ง เอาค่าทศนิยมไปหาร มันก็จะทำให้ค่า เอฟ ซี เนี่ยมีค่ามากขึ้นไปอีก มีค่ามากขึ้นไปอีก ทันไหมครับ เท่าทศนิยมไปหารเนี่ย อ่า มีเอาค่าน้อยกว่าหนึ่งไปหาร มันก็ยิ่งจะทำให้ เอฟ ซี เนี่ยมีค่ามากขึ้นไปอีก ดังนั้นครับ เอฟ ซี เนี่ยจะมีค่ามากกว่า เอฟ บี เสมอ จุดนี้สำคัญครับท่านประธานที่เคารพ ผมเรียนท่านประธานว่า จุดนี้สำคัญเพราะถ้าเมื่อท่านรู้ว่าไอ้ตัว เอฟ ซี มีค่ามากกว่า เอฟ บี เสมอ นั่นแปลว่าไอ้ เอฟ ซี เนี่ยขาดก่อนครับทุกท่านครับ เอฟ ซี นี่ขาดก่อน เชือก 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 ในแนวแรง เอฟ ซี นี่ขาดก่อน ดังนั้นครับ ผมจะแทนค่า เอฟ ซี เข้าไปครับ ว่ามีค่าเท่ากับ สิบ กิโลนิวตัน เพราะนั่นเป็นค่าสุดท้ายก่อนที่เขาจะหลุดลุ่ยสลายหายไปในปรโลก ทุกท่านครับ ดังนั้นผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย ดังนั้นผมไอ้ เอฟ ซี เนี่ยมันมากกว่า เอฟ บี นะครับ always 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 เนื่องจากไอ้ค่า cos เซตาเนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งมันน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งอ่าดังนั้นผมเลยแทนค่า เอฟ ซี มีค่าเท่ากับ เอฟ ซี ก่อนที่มันจะขาดเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบ กิโลนิวตันครับทุกๆท่าน ทุกท่านครับ ก็ยัดลงไปครับผมในสมการที่สองเพื่อหาค่าเซตาก็ได้ว่า เอฟ ซี เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ สิบ นะครับอ่ะแปลงให้มันมีหน่วยเป็นนิวตันเหมือนเพื่อนแล้วกันนะครับ เหมือนไอตัว เอฟ ดี นะครับ เอฟ ดี หนูน้อยมหัศจรรย์นะครับ ก็กลายเป็น สิบคูณสิบกำลังสามนิวตันไซน์เซตาอ่าลบครับ หนึ่งเก้าหกสอง นิวตันที่หามาได้มีค่าเท่ากันกับศูนย์ เซตาก็มีค่าเท่ากับย้ายตัวนี้กลายเป็นบวกแล้วก็ย้าย หนึ่งพัน ไปหารนะครับ ก็มีค่าเท่ากับอาร์คไซน์นี่คล่องแล้วล่ะ ศูนย์ จุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหกสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหนึ่งสาม องศา ได้ตัวนี้เสร็จมาแล้วนะครับ ได้ตัวนี้เสร็จมาแล้ว อย่าลืมนะจุด point สำคัญคือ เอฟ ซี เนี่ยมากกว่า เอฟ บี เสมอ ดังนั้นเขาเลยได้เป็นตัวก่อนก่อนระบบนี้จะพังก็คือ เอฟ ซี มีค่าเท่ากับ สิบ กิโลนิวตัน อ่าเสยผมสักเล็กน้อยนะครับ ผมเหงื่อตกครับ โอเคครับ ดังนั้นเขาบอกว่าเราอยากหา เอฟ บี ด้วยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็แทนค่าครับ ว่าไอตัว เอฟ ซี คือ สิบ คูณ สิบกำลังสาม นิวตัน ก็มีค่าเท่ากับ เอฟ บี ส่วนด้วย cos ครับ มุมที่เพิ่งหามาได้ สิบเอ็ดจุดสาม องศา ดังนั้นครับ เอฟ บี เอฟ บี เลยมีค่าเท่ากันกับ เก้าจุดแปดหนึ่ง กิโลนิวตันครับผมอ่า เป็นโจทย์สมดุลง่ายๆ แต่ก็ใช้การวิเคราะห์อยู่เหมือนกัน เนื่องจากโจทย์บอกมาว่าไอ้เชือกแต่ละเส้นเนี่ยมันรับแรงได้ไม่เกินสิบกิโลนิวตัน ดังนั้นทุกท่านก็ต้องอธิบายให้ได้ว่าเชือกเส้นไหนจะขาด ดังนั้นก็ใส่ความรู้ทางตรีโกณมิติบ้างเล็กน้อยสำหรับการแก้ไขปัญหาในข้อนี้ สำหรับข้อนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ และเจอกันในตัวอย่างที่สองมันกว่านี้แน่นอน แล้วเจอกันครับ